ว้าว อุ้ยวันนี้เราจะมากิน
กินขี้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราอยู่กันแบบว่าง
ว่างมาก
แล้วเราก็แบบว่าเรียกได้ว่าพัสดุที่เราสั่งมาถึงที่แล้ว
ถึงไทยแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่ต้องทำไมดูตื่นเต้นล่ะ
กูตื่นเต้นตั้งนานแล้ว
ไม่ประเด็นคือเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบ
แม่
เป็นแม่ของแบมเป็น
เป็นแม่นม
เออแม่นม
แม่นมเลยของแบม
ถึงขั้นเก็บเอาไปฝันนะมึงตอนสั่งแบบตอนบั้มพีบั้มอ่ะ
แต่วันนี้
วันนี้ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริงเพราะว่าวันนี้เราจะมา unbox อัลบั้มใหม่ของน้องแบมนั่นก็คือ Ribbon วันนี้เราสั่งมาทั้งหมด3บั้มอัลบั้ม Ribbon เนี่ย
สั่งสี่บั้ม
สั่ง4บั้มRibbon เนี่ยมีทั้งหมด2 เวอร์คือเวอร์สีฟ้ากับเวอร์สี
สองเวอร์
สีม่วง
ม่วงให้พี่ต้องเลือกก่อนเลยว่าพี่ต้องจะเอาบั้มไหนแต่จะไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนของข้างในนะของใครของมันเลย
อ่ะ ใช่ ใช่เดี๋ยวฉันจะไปหาแลกเองในทวิตเตอร์
อ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะคะ
โอเค
เริ่ม
เอาแล้วฉันเห็น
เริ่ม
bubble แล้วฉันตื่นเต้น
ปึ้ง
กิมมินาโตะมากทุกคน
วาง อ่ะก่อนเรายังไม่เห็นข้างในค่ะพี่ต้องเลือกเลยค่ะว่าจะเอาอันไหน
เอานี่แบบนี้
เอานี่กับนี่นะ
ใช่
อ่ะแล้วจะทำบุญอย่างนี้จะเอาไหน
ก็นี่ไง
หลายคนที่ติดตามเจมจะรู้ว่าตอนนี้เจมทำเป็นเอเจนซี่ด้วย
อืม
ซึ่งชื่อว่า Legend One
อืม
ก็คือร่วมงานกับพี่แบงค์บีเฮาส์ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของแบมแบมGOT7
อ่า
คราวนี้น้องแบมเองเนี่ยก็คือได้มีการคุยกันประชุมงานอะไรเงี้ยก่อนที่จะมีอัลบั้มนี้เกิดขึ้นน้องเล่าให้ถึงอัลบั้มนี้มันคือความภาคภูมิใจของน้องที่ออกมาเป็นบั้ม
อืม อืม
Ribbon เนี่ยเขาเรียกว่าสไตล์มันคือความคิดมันคือทัศนคติมันคือทุกอย่างที่เป็นตัวน้องจริงๆเขาเรียกว่าผ่านการคิดมาด้วยตัวเองในเพลงในทุกๆเพลงในอัลบั้มนี้ตั้งแต่รูปแบบอัลบั้มตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างแบมมีส่วนในการแบบ
มันคือทุกอย่าง
process หมดเลยซาบซึ้งไหม
ซาบซึ้งภูมิใจในตัวแบมที่สุดในโลก
อ่ะของพี่ต้องก่อนของพี่ต้องค่ะ ของพี่ต้องค่ะ ของฉันเป็นเวอร์สีม่วงของบาสเป็นเวอร์สีฟ้า
ของฉันเป็นเบอร์สีฟ้า และของคุณแม่เขาเป็นทั้งม่วงและฟ้า
ม่วงและฟ้า แกะของหล่อนก่อนเลยไหมแกะสีม่วงของพี่ต้องกันก่อนเป็นแม่เหล็กนี่ไง เอาละเอาละ
เห็นโบแดงนะ
อุ้ยเหมือนเป็น feeling ซองจดหมายไหม
ทำดีนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยบัมสวย
บัมสวย
สีม่วงออนตอง
มาค่ะ
แบ่งดีคะ
ยังไง ลุ้นการ์ดใช่ไหมการ์ดอยู่ไหนก่อน
นี่ พี่ต้องเปิดอย่างนี้เลยเปิดอย่างนี้เลย
ว้ายเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องให้ดูก่อนว่าเปิดมาเนี่ยอย่างแรกที่เห็นคือมันมีลักษณะเหมือนกล่องจดหมายตรงนี้เนาะ
อ่า
อืม
แล้วแกะโบะมาข้างในก็คือเป็นสมุดน่าจะเป็นโน้ตหรือว่าเป็นรูปในอัลบั้มนี้เป็นรูปเป็น
เป็นรูป เป็นรูปในบัมใช่
photo set ในอัลบั้มนี้เนาะแล้วเปิดไปก็จะเป็นคำว่า Ribbon เนาะน้องจะเน้นคำว่า Ribbon
เนี่ยเป็นรูป
ว้าว ดีมาก
มีริบบิ้นมีโบมีใจ
ใช่ก็คือเป็นชุดที่เราเห็นกัน
อ่ะ
เธอดูสิต้อง
นี่ฉันดี
ทุกชุดจะมีโบหมดเลยอย่างชุดนี้ก็เป็นโบลักสีเนื้อนะ
อันนี้โบรักสีอะไร
เป็นโบลักสีเนื้ออันนี้เป็นโบลักสีเนื้ออยู่
ใช่แล้วก็เป็นลายดอกกุหลาบอุ้ย
อุ้ ยคนสวยค่ะ เพลงค่าน้ำนมต้องเข้าแล้ว
เขาอวดลูก โอ้
อุ้ยพระออมพระออมเข้า
ย คอนเทนเนอร์ก็จะเป็น photo set อันนี้อยากให้ทุกคนไปหาซื้อหาอุดหนุนน้องกันแล้วก็เป็น
อันนี้เป็นเครดิต
อันนี้เป็น
เครดิตอ๋อนี่ไงเป็นเพลงเป็นชื่อเพลงในนี้จะมีทั้งหมด6เพลงด้วยกันค่ะ
เป็นเพลง
เพลงแรกก็คือเป็น intro เนาะเพลงที่ 2 ชื่อว่า Pandora เพลงที่ 3 ก็คือ Ribbon ซึ่งเพลงธีมแล้วก็เป็นชื่ออัลบั้มด้วย แล้วก็เพลงที่ 4 คือ Look So Fine แล้วก็เพลงที่ 5 คือ Air แล้วก็เพลงที่ 6 คือ Under the Sky ใต้ท้องฟ้า
โอ้ย
นี่
อุ้ยอะไรเนี่ยเป็นการใส่ยายต้อง
เขาจะเอามาต่อกันแบบว่าเป็นสีอ่ะ
เป็นการใส่ หล่อนต้องเอาอย่างนี้ให้เขาดูเห็น เป็นลูกนั่งเรียนหนังสือ
เออ
อันนี้เป็นสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์อัลบั้ม
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่เลย
เป็นรูปครึ่งหน้า
อันนี้ก็จะเป็น box เป็นกล่องนะฮะด้านในก็จะเป็นแผ่นซีดีและที่ต้องได้2เวอร์นี้ไปนะคะจะแกะอันนี้ไหม
แกะเลย
อ่ะแกะ
ก็ดูรูป
ดูรูปเฉยๆ
ดูรูปอ่ะดูรูปอ่ะให้แกะเอง
ใช่
มาอันนี้
ตัว
แล้วก็ริบบิ้นพัน
สีฟ้าเนี่ย
แล้วใช่อันนี้เป็นสีฟ้า
ตัว อ่ะ
อันนี้สีฟ้า
สีฟ้า
อุ้ย
อุ้ย
โชว์หนึ่ง
เขาเรียกว่ามีความแฟชั่นที่มันดูกลางวันกว่าอะไรเงี้ยแต่สีม่วงดูมีความน่าหลงไหลดูแบบมีความ
อ่าใช่
dark มีความลึก
ชื่นใจ
ชื่นใจเนาะ อีดอกดูคนเดียวมาครึ่งเล่ม
ซูมกล้องซูมค่ะกล้องซูมค่ะ
ขวดนมมันค้ำคอจริงๆนะ
ดูคนเดียวมาครึ่งเล่มโอ้ย
อันนี้มูดดีมาก
ดีคุณผู้ชมดูโอ้โหหลุยส์วิตตอง
อ่า
สไตลิสต์เขาแบบเนาะ
ดี
ดีมากเลยอะเนี่ยเห็นไหมดีจริงๆดีจริงๆและดีจริง
ดี
อันนี้ชุดใส่ตอนอันนี้ด้วยเนี่ย showcase ตอน
ๆ
ใช่
stage ชุดนี้สวยนะเนี่ย
ชุดนี้ดี
เนาะ
ไอ้เสื้อแม่
เสื้อแม่และลูก
บังเอิญอันนี้เธอรู้มาก่อนบ้างเอาดีๆ
ไม่รู้
จริงเหรอ
กูไม่เคยเข้าไปส่องเลยเพราะกูอยากจะลุ้นไง
เฮ้ย จิตใจตรงกัน
กัน
ผูกพันรักใหม่
ผูกพันรักใหม่
สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส อันเนี้ยชุดเนี้ยฉันให้เป็นชุดที่แบบ the best of แบบอัลบั้มนี้จริงๆอะ
ปิดก่อน
ไม่มีอะไร
จบที่ชุดนี้มาดูอันนี้ต่ออันนี้ก็จะมีแบบเครดิตเหมือนเดิมเนาะเป็นแบบ
เครดิต
ใช่
ว่า track list นะฮะ
อันนี้ชุดอันนี้สวยอ่ะ
ครับท่าน มาเดี๋ยวน้องถือไว้ให้มารูปต่อไปโชว์ให้ทุกคนได้เห็น น่ปัง
บงี
อุ้ยอันนี้ดี
ว่าหน้าชัดหมดเลยใกล้อ่ะ
อันนี้ชุดเสื้อเหมือนแม่
เนี่ย
ใช่ใช่
เนาะ
เนาะ
ความบังเอิญเนาะ
ใช่
เนี่ยสวย
การ์ดใส่มาลุ้นการ์ดใส่ดีกว่าอันนี้เป็น ได้
ดับเบิลบี
เห็นไหม
ดับเบิลบี
เลิศ
ปั๊บ
ลายชัดมากแบมไม่จะอวยยังไงแล้วโลกฉันจะได้แกะของฉันแล้วมาค่ะคุณผู้ชมเป็นอัลบั้มสีฟ้า
สีฟ้า
จริงๆด้วยนี่นะคะมันเป็นจดหมายดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยปั๊บ อันนี้ก็จะเป็น แผ่นซีดีเหมือนเดิมนะคะนี่เป็นอัลบั้มสีฟ้านะคะเป็นน้องทำท่าอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว photo set นะคะเป็น photo album ด้านในนะคะอย่างที่บอกไปสีฟ้าก็จะเป็นแบบนี้
แบบนี้
เห็นไหมก็คือจะเหมือนของพี่ต้องเลย
ใช่
รูปต่างๆด้านในชุดเชิ้ตก็จะเหมือนของน้องเลย
แต่สิ่งที่จะไม่เหมือนกันก็คืออยู่ใน
ตรงนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนถ้าเหมือนก็คือถือว่าเราดวงไม่ดีแล้วกันรูปแรกก็จะเป็นรูปนี้อันนี้เหมือนเนาะเหมือน
เหมือน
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 เหมือนไม่เหมือนจ้า ไม่เหมือนจ้าเพราะว่าการ์ดใส่แสดงว่าการ์ดใส่ไม่เหมือนนี่ทุกคนดูนะคะสิ่งที่ฉันได้คือการ์ดใส่เป็นคือเป็นเซตน้องนอนอยู่บนหมอนค่ะเป็นเซตเสื้อกล้ามสีม่วงนอนซกโบสติกเกอร์ไงสติกเกอร์เหมือนแต่อันเนี้ยไม่เหมือนนี่
การ์ดใส่ขนาดใหญ่
อันนี้สวย
ก็ทุกอันก็สวยหมดเลยพี่ต้อง อันนี้ก็เหมือนกับพี่ต้องเลย เรามาแกะบั้มสีม่วงของเราตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าจะได้มาตัดสินกันอีกยกหนึ่งว่าบั้มสีม่วงจะเหมือนกันไหมแกะค่ะ
แกะค่ะ
เป็นรูปนี้นะคะ
รูปนี้ค่ะ ก็ข้างในก็จะ
เหมือนกันก็คือจะเป็นแบบ dark dark หน่อยเป็นลึกๆมีความลึกลับมีความแบบ mood and tone จะดู dark ดูแบบ ลึกลงไปดูหลงไหลดูอะไรเงี้ยเนาะคุณผู้ชมรูปเหมือนกันอุ้ยรุนไหม
เหมือนกันไหม
เหมือนกันรูปเหมือนกันมาเลย
โอเค
อันนี้ได้อันเดียวกันกับพี่ต้องเลยก็คือเป็นรูปเซตที่น้องนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะหันหลังให้อย่างนี้นะคะ มาที่โปสเตอร์โปสเตอร์เหมือนไหมเหมือนกันโปสเตอร์ก็เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเราสั่งสีม่วงมาแล้วก็ได้ทุกอย่างข้างในเหมือนกันหมดเลยเนาะแล้วก็อันที่เป็นสีแต่อันที่เป็นสีฟ้าเนี่ยได้ ในส่วนของการใส่ต่างกันเนาะและนี่ก็คือริบบ้อนนะคะเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยวันนี้เรามาแกะกล่องในส่วนของอัลบั้มใหม่ของน้องแบมนะคะในส่วนของอัลบั้มที่ชื่อว่า Ribbon ให้ทุกคนได้ดูกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปฟังเพลงของน้องเยอะๆเพราะว่าน้องทำงานตรงนี้เต็มที่มากๆเลยแล้วก็ใครที่ยังไม่มีเป็นของตัวเองก็อยากให้ไปแบบหาซื้อมาให้ได้เพราะว่าจะได้เก็บไว้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปปั่นวิวกัน
ไปปั่นวิวเท่านั้น
อัลบั้มแรกนะ
นี่เป็นโซโล่แรกเนาะ
เพลงก็ติดหูนะ
ใช่ไหนสักท่อนสิ นั่นแหละค่ะคุณผู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปฟังเพลงของน้องกันเยอะๆ อุดหนุนน้องกันด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นของน้องด้วย ใครชื่นชอบคลิปนี้ ใครอยากให้เรามา unbox อย่างอื่นก็ เช่นสมมติว่าพี่หนูมีวงเนี้ยหนูมีบ้ามเหลือๆหนูอยากให้พี่ลอง unbox ดูก็ส่งมาได้
ใช่
เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยนะคะ อย่างที่เราเคยทำแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะคะ ฝากบาซี่เพื่อนสาวดิฉันแล้วก็พี่ต้องนะคะ เพื่อนสาวดิฉันนะคะ ไว้ด้วยแล้วกันนะคะเพราะนางเป็น main แบบว่าอันนี้ main แบมอันนี้ main ใครก็เซเว่น
แจ็คสันค่ะ
แจ็คสันอันนี้เธอนามสกุลหวังเหรอ
ใช่ฉันเป็นตระกูลหวังนะหล่อนไม่รู้หรอ
เอ้ย เธอก็
เขิน
ว่าไปเนาะ
เออ
แล้วนั่นทุกคนฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฉือนคอตาย
เสร็จก่อตาย